ทรงสารมิตร ม่านฟ้าอาเซียน ลาวพม่าขแมเพียร พรั่งพร้อม 60 แห่งวัดเทียน ทูตถิ่นไทยเฮย พราวช่อมโนน้อม ทั่วด้าวสดุดี
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า สถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี และบริษัทโชว์ไร้ขีดจำกัด ผู้ผลิตรายการ game show social
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
17 ปีอะผูกพันแบบไม่รู้ตัวนะรักดีแท็กนะ
Cat Internet อินเทอร์เน็ตคุณภาพสูงสำหรับคุณ แอปพลิเคชัน Instant 9 สิทธิพิเศษที่ใครก็ใช้ได้ เว็บไซต์ jw.org แวบแวบแวบสวัสดีครับ คุณผู้ชมทางหน้าจอไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32 ทุกท่านเลย ผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับ นี่คือเกมโชว์แนวใหม่ เกมโชว์หน้าอวตารล่าแต้มครับ เราใช้สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนะครับ ในแอปพลิเคชันชื่อเดียวกับรายการของเรา game show social นี่อวตารนี้เลยนะครับ ดาวน์โหลดได้แล้วทั้ง iOS และ Android วันนี้เราเปิดระบบสดให้คุณผู้ชมได้เล่นกันตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เลย <laughs> คุณผู้ชมได้หยุดกันใช่ไหมครับ 13จนถึง 17 เลยทีเดียวนะครับ บางคนก็โอ้โหหยุดยาวทั้งสัปดาห์นะครับ คุณผู้ชมได้หยุดเราก็ได้หยุดเหมือนกันครับ วันนี้ผมจะเป็นสสารที่มองคุณผู้ชมไม่เห็นนะครับ ฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้ขานจำนวนผู้เข้าแข่งขันในรายการ หรือไม่ได้เอาอวตารหน้าจริง ๆ นะครับ มาปรากฏนะครับ แต่ระบบเปิดจริงสดให้ทุกคนได้เข้ามาเล่นกันนะครับ ฉะนั้นล็อกอินเลยตอนนี้นะครับ สแกน QR code เข้าร่วมรายการกันได้เลยทีเดียว แฮชแท็กด้านล่างนี้ GSSC หรือ game show social นะครับ ส่งต่อในโลกโซเชียลเพื่อบอกเพื่อนๆว่าคุณกำลังเล่นเกมนี้อยู่นะครับ ทั้งซ้ายและขวาอวตารทั้ง 100 นี้ที่จะหมุนเวียนสับเปลี่ยนกัน เราหยิบยืมมาจากวันที่ 1 เมษายนนะครับ ผู้แข่งขันที่ได้ร่วมเล่นเกมในวันนั้นเลยทีเดียว ฉะนั้นช่วงเวลาแห่งวันหยุดพักผ่อนนี้ทั้งสงกรานต์ด้วยวันครอบครัวด้วยนะครับ เมาไม่ขับนะครับนี่คุณอาจจะมีเวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น แล้วก็มีความสุขกับทุกๆวันนะครับ ฉะนั้นอย่าเสี่ยงชีวิตด้วยการเมาและออกไปขับขี่ยวดยานพาหนะเด็ดขาดเลยทีเดียว เอาละวันนี้เปิดระบบสดนะครับ เล่นกันเข้ามามากๆนะครับ และเดี๋ยวไปดูการอัปเดตตัวเลขจำนวนผู้แข่งขันเนี่ยใน IG หรือ Instagram ของเรา @shownolimit นั่นเอง แล้วก็ facebook.com/gameshowsocial นะครับ วันนี้ผมจะถามคำถามเร็วเยอะ เพราะว่าเราจะไม่ระเบิดหน้าตาของแต่ละคนออก แต่เราจะถามเลยตอนนี้แต้มตั้งตัว ผมบวกเพิ่มให้ 100 แต้มแจกทุกคนที่เข้าสู่ระบบตอนนี้ครับคำถามนี้ครับ ใน Instagram ของ @ไทยรัฐทีวีเนี่ยนะครับ สถานีเราเนี่ยเขารณรงค์ให้ติดแฮชแท็กคำว่าอะไรครับ เพื่อที่จะเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยในการแข่งขันนัดต่างๆคำตอบหนึ่งครับ สี่เหลี่ยมเชียร์ไทยคำตอบ 2 สี่เหลี่ยมทีมไทยแลนด์คำตอบ 1คำตอบ 2 กดเลย คุณเวลา 10 วินาทีนะครับในการที่จะตอบคำถามนี้ให้ถูกต้องจะไปค้นในแฮชแท็กที่มีมาก่อนหน้านี้ใน @ไทยรัฐทีวีก็ได้ นี่เขาใช้กันรื่มร่ำเลยนะครับ คนที่จะเชียร์ทีมไทยเขาจะใช้คำว่าอะไร ระหว่างสี่เหลี่ยมเชียร์ไทย หรือสี่เหลี่ยมก็คือแฮชแท็กทีมไทยแลนด์และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ เมื่อกี้บอกไปแล้วด้วย เชียร์ไทยครับ <laughs> คุณผู้ชมครับ ทุกๆกีฬานะครับที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดนะครับ เราจะใช้สี่เหลี่ยมเชียร์ไทย และจะเป็นในทุกแมตช์การแข่งขันกันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อจะปลุกกระแสนะครับ การชมกีฬาทีมชาติไทยอย่างสนุกสนานมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีคนเข้าไปใช้แฮชแท็กนี้กันเยอะพอสมควร และไม่ใช่เฉพาะ Instagram นะครับ Facebook Twitter ใส่ได้หมดเลยทีเดียวนี่ต้องขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ การถ่ายทอดสดกีฬาของไทยรัฐทีวีที่ได้รับเสียงเชียร์เสียงชื่นชมกับมุมกล้องและความตั้งใจในการถ่ายทอดมากพอสมควรนะครับ เราจะมุ่งมั่นและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น เพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดต่อคุณผู้ชมนั่นเองครับ ไปดูของรางวัลดีกว่าว่าสะสมแต้มในรายการแล้วแลกอะไร ไปดูเลย ของรางวัลประจำเดือนนี้นำเสนอโดยอนิสาคลินิก โนเอลคลินิก อเดโยคะ สกายฟลายฟิตเนส PRN Skin Clinic Microsoft Office 365 Dimension Clinic Reef Sushi Storm Shadow Liquid Armor คุณโตทะเลเผา 4G Pocket Wi-Fi Mio Sushi House Winkin Coffee Q Home Spa อุ้ยฝาบาร์แอนด์รีสอร์ทชาบูคิง ขุนบุรีไรซ์เบอร์รี่ ดีวาน่าพลาซ่าภูเก็ตป่าตอง บีชบาร์เมืองนนท์ อินไลน์เสม็ด บ้านดินกี่ วันนี้ขอเสนอ แพ็กเกจเสริมความงามฟรีที่อนิสาคลินิก ออกกำลังกายฟรีที่ M5 Fitness 3 คลาสสำหรับสมาชิก Instant 9 ซื้อ 1 คลาส ฟรีอีก 1 คลาส อิ่มฟรีที่ร้านรีฟซูชิมูลค่า 500 บาทสำหรับสมาชิก Instant 9 รับส่วนลด 15% เมื่อทานครบ 2,000 บาท เช่าใช้ฟรีบริการ 4G Pocket Wi-Fi ในประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ นวดฟรีที่ Q Home Spa สมาชิก Instant 9 รับส่วนลดสุดคุ้มเมื่อนวดชั่วโมงที่ 2 อิ่มฟรีกับชาบูคิงบุฟเฟ่มูลค่า 200 บาท และสำหรับสมาชิก Instant 9 แถมฟรีเกี๊ยวซ่า 1 จาน เมื่อทานครบ 400 บาทสำหรับ à la carte เมนู แลกฟรีกับข้าวขุนบุรีไรซ์เบอร์รี่ นั่นแหละครับของรางวัลของเรานะครับนี่ช่วงสงกรานต์นี้ก็เปิดแลกรับได้อยู่ตลอดนะครับทุกๆแอปนะครับที่มีการแลกรับผ่านหน้าร้านนะฮะหน้าร้านนี่ก็เดินไปที่หน้าร้านได้เพราะว่าร้านไม่ได้หยุดช่วงปีใหม่วันหยุดอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของรางวัลผ่านไปรษณีย์นะครับเจ้าหน้าที่และทีมงานของเราจะกลับมาส่งหลังจากวันที่ 19 เมษายนนะครับฉะนั้นก็กดข้อความส่งเข้ามาก่อนใน Facebook ได้นะครับอย่าเพิ่งเร่งรัดในการตอบนักเราจะกลับมาตอบหลัง 19 เมษายนนะครับเอาละวันนี้ผู้ที่จะมาเป็นปรัชนีกับเราและอยู่กับเราในช่วงเวลานี้ครูทอมคำไทยและเฟื่องระดาสรานี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะอุ้ยคะ
ทำไมฮะทำไมครับ
อะไรคะ
นี่เราเป็นสสารที่มองไม่เห็นกันอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
เฮ้ยแต่เรามองเห็นกันครับพี่
อ้าวเหรอฮะ
เรามองเห็นกันแค่3คนครับ
แม่เสียดายผมมองคุณผู้ชมไม่เห็นวันนี้แต่ว่าวันนี้เราจะถามคำถามกันเลยข้อแรกครับจากสกู๊ปไทยรัฐออนไลน์นะครับมีการระบุว่าเทรนด์สีผมที่กำลังมาแรงตอนนี้นะคือสีอะไรครับคำตอบหนึ่งครับ
ใช่ สีส้มทองเหมือนแสงพระอาทิตย์ค่ะ
คำตอบสองครับ
สีเทาเหมือนสีผมคุณย่า
คุณผู้ชมว่าเทรนด์ไหนมาแรงสำหรับการทำสีผมกดเลย
เรื่องแฟชั่นถามเฟื่องระดาค่ะสีส้มทองเหมือนสีพระอาทิตย์นี่แหละค่ะเขาว่ามันจะทำให้ความร้อนเนี่ยหายไปมากขึ้นนะคะเพราะว่ามันไม่ดูดความร้อน
มันร้อนไปครับน้องเฟื่องระดาครับเดี๋ยวนี้ครับเราต้องแบบแนว oldies ครับผมเราต้องเลียนแบบคนแก่เราอยากจะแบบคนแก่
Oldies เหรอ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คื
แบบนี้เหรอ
พูดเลย
อ สี เทาเหมือนสีผมคุณย่าเลยโอ้โห
เย้ เย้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 
บทความนี้ลงในไทยรัฐออนไลน์นะครับเป็นสกู๊ปนะครับบอกว่าฟันธงเทรนด์นี้มาแน่สีผมคุณย่าไม่ทำเชยโอ้โหงงเลยทำไมอยู่ๆนะครับสีผมธรรมชาติคนเรานี่ดูภาพประกอบฮะ
สีดอกเรา
สาวๆสวยๆตอนนี้ไปเป็นเรียกว่าไปย้อมกันเป็นสีนี้กำลังเป็นเทรนด์กระแสฮิตไปทั่วโลกนะครับเหลือ
ครับผม
ใช่
เชื่อมากก็คือเป็นสีเทาๆแบบนี้เลยทีเดียวน่าจะได้รับแรงบันดาลใจจากริชาร์ดเกียร์
โอ้
ใช่ไหมฮะนักแสดงเรียกว่า ผมเนี่ยผมขาวผมเทานะแต่แบบหล่อหล่อนานจอร์จ
ครับผมครับ
อ๋อ
คลูนี่ก็เป็นเหมือนกัน
ใช
ครับ
่
อันหนิงนิรุตก็ใช่ ครูทอมเอาบ้างไหมฮะ
<laughs> เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
ทุกวันนี้ก็กรอกดำอยู่ใช่ไหม
ลองดู
เดี๋ยว
นี่ เอาละพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาถามคำถามกันต่อนะครับวันนี้หน้าอวตารหยิบยืมจากวันที่1 เมษายนคุณไม่ต้องรู้ว่าจะได้ขึ้นหรือไม่แต่ถ้าคุณกดแล้วตอบถูกแล้วได้100 คะแนนแปลว่าระบบ ยึดถือว่าคุณอยู่ในหน้าจอนะครับวันนี้เราไม่เห็นกันเองแต่คุณตอบได้สดๆตอนนี้นะครับให้เวลาคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้โหลดแอปครับโหลดแอปเลย game show social นะ iOS และ Android โหลดได้แล้วเล่นกันเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวสนุกกันด้วยกันครับสักครู่กลับมาครับ game show social
100 plus เครื่องดื่มซ่ารูปแบบใหม่ เอาไว้ดื่มตอนที่ต้องออกไปปั่นสนุกกับเพื่อนๆ แล้วต้องออกไปต่อที่กองถ่าย ตอนที่ take แล้ว take อีก 100 plus ดื่มได้ทุกตอน เพราะชีวิตยังต้องไปต่อ ใหม่ 100 plus
ลองแล้วจะรัก สัญญาณ 4G จาก DTAC พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ที่กรุงเทพและกว่า 40 จังหวัดทั่วไทย
Makeup Remover ลบเครื่องสำอางได้ดี แต่สิวอาจยังไม่หาย
เพราะอาจไม่มีสารช่วยลดสิวอุดตัน ใหม่ Acne and Makeup Cleansing Water ช่วยขจัดเครื่องสำอางแม้สูตรกันน้ำ พร้อมช่วยลดสิวอุดตัน 2 ประสิทธิภาพในหนึ่งเดียวจากยูซริน
นมเปรี้ยว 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 ลองแอคทิเวียกลิ่นลิ้นจี่
หอม อร่อย สดชื่น ไม่จำเจ
ใหม่ นมเปรี้ยวแอคทิเวียกลิ่นลิ้นจี่
ฮอน XS เม็ดเล็ก เย็นฮอน XS
ร้อนเช็ดเผ็ดชะมัดร้อนเผ็ดร้อนเผ็ด
อย่าร้อนจนเบลอ ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดเย็นเย็นเท่านั้น
เจ๊หวยด้วย เย็นชัวร์
แลกซื้อ 2 ขวด 25 บาท วันนี้ถึง 25 เมษายนนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
มัสคาร่าของ The Eye หายไปหนึ่งกล่อง
ไปได้ไงอ่ะ
ฉันยังพูดไม่จบ ทุกท่านที่อยู่ในห้องวันนี้จะถูกฉันสอบสวน
คงกำลังกังวลอยู่ละสิ ว่าจะถูกไล่ออก
นี่อมิตาอย่ามาปักปั๊มกันนะ
ยังไงวันนี้ก็ต้องได้ตัว เอามัสคาร่าไปหรือเปล่า
มองคนสวยใครๆก็มอง มีรักมีคนจับจอง มีเพชรมีเงินและทอง
สนับสนุนโดย
17 ปีอะผูกพันแบบไม่รู้ตัวนะ รักดีแท็กนะ
แอปพลิเคชัน Instant 9 สิทธิพิเศษที่ใครก็ใช้ได้ กลับมาสู่ game show social ของเราเลยทีเดียวครับ เราจะถามกันต่อและถามกันเร็ว เพราะวันนี้ผมมองคุณผู้ชมไม่เห็น แต่คุณเล่นได้สดๆ พร้อมกันทั่วประเทศนะครับไทยรัฐทีวีที่นี่มีแบบนี้ที่เดียวครับ เราไปต่อข้อ 2 กัน ข้อ 2 นี้ถามเกี่ยวกับเรื่องสงกรานต์ครับสันนิษฐานกันว่าเทศกาลนี้นะครับมีมาจากเทศกาลของประเทศใด มาก่อนคำตอบหนึ่งครับ
กัมพูชาค่ะ
คำตอบสองครับ
อินเดีย
ไม่เคยรู้ละสิสงกรานต์ไม่ได้ original ในเมืองไทยนะครับแต่ inspire ได้รับแรงบันดาลใจมาจากที่ไหนสองที่นี้กดเลย
กัมพูชาสิคะประเทศเพื่อนบ้านของเราคแมร์เนี่ยนะคะเขามีการสาดน้ำใส่กันแบบนี้เหมือนกัน
โอ้โหนี่ฮะที่มีเหมือนกันเพราะว่าเราหมายถึงว่าไทยและกัมพูชาเนี่ยเอามาจากอินเดียเหมือนกันครับผมเคยไปอินเดียไปร่วมเทศกาลนี้มาแล้วแต่เขาไม่ได้สาดน้ำนะเขาสาดสีใส่กัน
โอ้โห ป้ายสีแบบนี้เลย
<laughs> เนี่ยยังล้างไม่ออก
And the right answer is
พูดเล
ผมใบ้อยู่นะครับคุณผู้ชม
ย
The right answer is อินเดีย
เย้
คือประเพณีสงกรานต์ของไทยนะครับสันนิษฐานกันว่ามาจากเทศกาลโฮลี่ของประเทศอินเดียภาพเป็นแบบนี้เลยก็คือการสิ้นสุดปีเก่าของเขาเขาจะฉลองรื่นเริงโดยชาวฮินดูนะครับจะออกมาสาดสีใส่กันแบบนี้ครับช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับก็เป็นวิธีเรียกอีกแบบบอกเทศกาลแห่งสีสันก็เป็นภาพที่เราเคยเห็นกันนะจากภาพข่าวต่างประเทศแล้วก็พวกหนังสือสารคดีต่างๆก็เคยถ่ายทำกันไปฉะนั้นเนี่ยการสาดสีก็กลายเป็นการสาดน้ำในภูมิภาคเอเชียของเรานะฮะเพราะว่าได้รับแรงบันดาลใจมานี่เป็นสงกรานต์นะครับตอนนี้สิงคโปร์เขาก็ได้รับแรงบันดาลใจจากเราเหมือนกันนะฮะ
ครับผม ใช่ครับ ครับผม
มีเหมือนกัน
ใช่
เอาละไปดูไม่ต้องไปดูสิวันนี้เราไปดูข้อต่อไปดีกว่า <laughs> วันนี้ไม่มีระเบิดออกนะครับข้อ3ครับเราจะหมุนวงล้อเพิ่มแต้มให้คุณผู้ชมเอาเท่าไหร่ดีลุย
100 100 สงกรานต์แบบนี้100 ไปเลย 100ไป
100 100 มา 100 100 100 100
เท่าไหร่ดี
เลย
สงกรานต์นะ
เท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดีเท่าไหร่ดี
ของไอ้
100แต้มครับข้อนี้เลยครับข้อใดคือความหมายของการรดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ที่ถูกต้องในเทศกาลสงกรานต์คำตอบหนึ่งครับ
เย้ ขอพรผู้ใหญ่ค่ะ
คำตอบสองครับ
อวยพรผู้ใหญ่ครับ
คือคุณไปรดน้ำเขาเนี่ยคุณขอพรเขาหรือคุณอวยพรเขาคำตอบหนึ่งคำตอบสองกดครับ
ใช่ครับ
ครูทอมคะเราเป็นผู้น้อยเนี่ยเราก็ต้องไปขอพรจากผู้ใหญ่สิคะเขาผ่านประสบการณ์มากกว่าอาวุโสกว่าเราค่ะ
ครับผม แต่ปกติที่เคยเนี่ยนะครับเราก็อยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวของเราเนี่ยแข็งแรงเราก็ต้องอวยพรท่านท่านจะได้อยู่กับเรานานๆ
รดน้ำดำหัวเป็นสิริมงคลเพื่อเราค่ะ
นี่ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเล ย
รดน้ำเนี่ยเพื่อ ขอพรครับ ผู้หลักผู้ใหญ่มีประสบการณ์ชีวิตมากกว่านะครับมีความอาวุโสมากกว่าอยู่ในสถานะที่สูงกว่าเรานะครับฉะนั้นประเพณีของไทยก็คือคลานเข้าไปขอพรจากผู้ใหญ่นั่นเองนะครับนะหลายคนไปอวยพรใหญ่เลยพอรดน้ำแบบขอให้ร่มเย็นร่มไทรอยู่
ครับ ครับ
<laughs> ก็โอเคเป็นความอบอุ่นดีนะครับก็ถือเป็นความหมายหนึ่งในวันครอบครัวด้วยนะครับเอาละ เราไปต่อข้อต่อไปเลยนะข้อ4ครับ ก่อนที่สงกรานต์ The Voice ไม่ได้เกี่ยวกับสงกรานต์เทศกาลนะฮะสงกรานต์ The Voice เนี่ยเขาจะมาประกวดร้องเพลงจริงๆเป็นคำถามเกี่ยวกับวันสงกรานต์นะเนี่ย
เกี่ยวสิครับ
นี่มันเป็นวันของสงกรานต์ The Voice ใช่ไหมครับ
ใช่
เขาจะมาประกวดร้องเพลงเนี่ยอยากรู้ว่าก่อนที่เขามาเขาประกอบอาชีพอะไรมาก่อนคุณทราบไหมครับคำตอบหนึ่งครับ
ขายลูกชิ้นปิ้งค่ะ
คำตอบสองครับ
รับจ้างวาดภาพเหมือนครับ
อะไรเป็นอาชีพของสงกรานต์ The Voice ก่อนร้องเพลงกดเลย
โถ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 ไม่เคยดู The Voice สิคะเขาขายลูกชิ้นโด่งดังมากเคยขายลูกชิ้นมาก่อนแล้วก็ชอบร้องเพลงไปด้วยเวลาขายลูกชิ้นค่ะ
ไม่ใช่เขาเป็นจิตรกรครับเขาจบมาด้านนี้โดยตรงครับก่อนจะมาประกวด The Voice เนี่ยเขารับจ้างวาดภาพเหมือนที่ตลาดนัดแถวบ้านที่จังหวัดนครราชสีมา นี่บอกแล้วข้อมูลเป๊ะ
น้องเฟื่องร้องเพลงเนี่ยก็คือศิลปะอย่างหนึ่ง
ครับ
ดังนั้นศิลปินก็น่าจะวาดภาพก่อนใช่ไหม
วาดภาพไปร้องเพลงไปโอ้ยมีความสุขคนไปนั่งเป็นแบบก็มีความสุข
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเลย
แต่นั่นไม่ใช่สงกรานต์ครับสงกรานต์ขายลูกชิ้นปิ้งครับ คืออย่างนี้ครับก่อนที่จะมาเนี่ยนะฮะเขาเคยขายลูกชิ้นปิ้งอยู่หน้าร้านเกมทำเป็นอาชีพเลยเป็นร้านเกมในชุมชนหนองไผ่ล้อมอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโคราชเรานี่เองนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าเมื่อได้มาเป็นนักร้องเต็มตัวแล้วสงกรานต์ก็เลิกขายลูกชิ้นปิ้งไปโดยปริยายอันนี้เราเรียก ดังแล้วเลิกใช่ไหมฮะ
เขา
เขาไม่มีเวลา
เขาได้อาชีพที่เขาถูกใจมากกว่าไงเขาก็ไปทุ่มเทกับการร้องเพลงเพราะว่าสงกรานต์ร้องเพลงเก่งจริงๆชื่อจริงคือสงกรานต์รังสรรค์ปัญญาเรือนนะครับนะสงกรานต์รังสรรค์ปัญญาเรือนไม่ใช่สงกรานต์เตชะนรงค์นะครับนั่นเป็นสามีของน้องแอฟเขานะอยู่โบนันซ่าเขาใหญ่เอาละครับพักสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเราจะถามคำถามกันต่อถามเร็วถามไวแจกแต้มเพียบๆสักครู่ game show social กลับมาอีกครั้งกับงานประกาศรางวัลของคนออนไลน์ Thailand Social Award 2015 Presented by True Move H Social Inc. Show No Limit และ NBC เปิดเวทีสำหรับคนออนไลน์โดยเฉพาะตอกย้ำความทรงพลังของโซเชียลมีเดียซึ่งคุณเองก็มีส่วนร่วมได้ อังคารที่ 21 เมษายนนี้ ณ โรงละครอักษรา King Power สำรองที่นั่งด่วนที่ socialinc.com/socialaward 2015 งานนี้มีโชว์เซอร์ไพรส์จากศิลปินดาราคนออนไลน์เพียบ
ลุ้นโชค 2 ต่อกว่า 3 ล้านบาทกับ Planet Com ซื้อชิ้นไหนก็ลุ้นโชค 2 ต่อ ต่อที่ 1 ลุ้น iPhone 6 ทุกเดือน ต่อที่ 2 มิถุนายน ลุ้น Benz A180 วันนี้ถึง 29 มิถุนายน 2558 Planet Com
สัมผัสความหรูหราของสีทอง กับ charcoal ที่ผสานในขนแปรงเกลียว ใหม่ Colgate 360 องศา Gold Charcoal เพื่อความสะอาดอย่างทั่วถึงที่เหนือกว่า
ร้อนเช็ดเผ็ดชะมัดร้อนเผ็ดร้อนเผ็ด
อย่าร้อนจนเบลอ ร้อนร้อนเผ็ดเผ็ดเย็นเย็นเท่านั้น
แก๊กฮวยด้วย เย็นชัวร์
แลกซื้อ 2 ขวด 25 บาท วันนี้ถึง 25 เมษายนนี้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
เฮ้ย จานบิน
เคี้ยวเดนที
เพื่อปาก สดชื่น
และเดนทีนไอซ์เย็นสุดขั้ว
ลุ้นตะลุยกินฟินไกลถึงเกาหลีกับต่อ9ถึง 14 พฤษภาคมนี้ เพิ่มเติมคลิก Facebook เดนทีนไทยแลนด์
วันผู้สูงอายุแห่งชาติ ผู้สูงอายุคือผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป โดยในประเทศไทยมีผู้สูงอายุ 9,600,000 คน คิดเป็นร้อยละ 10.7 จึงถือได้ว่าประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว เนื่องจากมีสัดส่วนผู้สูงอายุมากกว่าร้อยละ 10 ของประเทศ และคาดว่าในอีก 15 ปี ประเทศไทยจะมีสัดส่วนผู้สูงอายุถึงร้อยละ 25 ในประเทศไทย จังหวัดที่มีสัดส่วนผู้สูงอายุสูงที่สุดคือจังหวัดพิจิตร 1 ใน 5 ของผู้สูงอายุมีรายได้ไม่เพียงพอใช้จ่ายประจำวัน 1 ใน 4 ของผู้สูงอายุไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ 1 ใน 3 ของผู้สูงอายุยังต้องทำงานอยู่ และเกือบ 1 ใน 2 ของผู้สูงอายุอยากให้ภาครัฐเพิ่มเบี้ยยังชีพ สำหรับคำอวยพรที่ผู้สูงอายุอยากฝากให้ลูกหลานชาวไทยในเทศกาลสงกรานต์คือขอให้มีความสุขความเจริญ พบแต่สิ่งดีๆ มีแต่คนรักและอยู่เย็นเป็นสุข
สนับสนุนโดยแอปพลิเคชัน Instant 9 สิทธิพิเศษที่ใครก็ใช้ได้ ช่วงสงกรานต์นี้นะอย่าลืมมีวันหยุดมีเวลาแล้วนะครับ อย่าลืมเอาคะแนนที่คุณมีเนี่ยนะครับ ไปใช้นะครับกับร้านค้าต่างๆ จากเรานะครับ ต้องยอมรับเลยว่าในเดือนนี้ก็มีหลายแบรนด์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นทั้งบริการนะครับ เป็นสุขภาพนะครับ เป็นร้านอาหารนะครับแล้วเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกราย เพราะนี่เป็นเกมโชว์แนวใหม่ ที่ทำให้ทั้งคุณผู้ชม สปอนเซอร์ และผู้ผลิตรายการทีวีได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ นี่คือระบบนิเวศใหม่ของเรานะครับ ก็ขอบคุณที่ตอบรับบริการในการเล่นเกมกับเรา ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด สนุกสนานกันที่หน้าจอทุกค่ำคืนแบบนี้ 21:30 น.นะจ๊ะ ไปต่อข้อ 5 กันเลย หมุนวงล้อเพิ่มแต้มให้ด้วย เอ้า แวบ
100 100 100มาสิ 100 100เอาให้ไปเลย100ปีใหม่ทั้งที 100ครับ
เท่าไหร่ดี ปั๊บโอ้โห เอาเท่าไหร่ดีนี่ 50 แต้มนะครับ รอวงล้อซะโอ้โหหัวใจเกือบหยุดเต้นเลยเมื่อกี้นี้
ครับผม ใช่ฮะ
ประเทศมาลดีฟนะครับ ส่งเจ้าหน้าที่ด้านกฎหมายมาเรียนภาษาไทยครับ อยากรู้ว่ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยไหนทราบไหมคำตอบหนึ่งครับ
มสว มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
คำตอบสองครับ
มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
เราทายกันก่อนว่ามหาวิทยาลัยไหนแล้วเดี๋ยวเราค่อยรู้เหตุผลว่าประเทศมาลดีฟส่งเจ้าหน้าที่มาทำไมกดเล่ย
นี มสวสิคะศิษย์เก่าก็อยู่นี่อ่านข่าวมา
เดี๋ยวไม่
เป๊ะมาก
มหิดลครับผมเพราะว่าคณะศิลปศาสตร์มหิดลเนี่ยนะครับเขาเชี่ยวชาญมากครับเรื่องการสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติล่าสุดนี้ครับเขาเพิ่งแปลจากการแปลนิราศเมืองไกลมาภาษาอังกฤษด้วยนะ
คือคุณเนี่ยเปลี่ยนคำตอบจากมสวเนี่ยเป็นมหิดลนะคะก็เลยเป็นอย่างนี้
ไม่จริงครับคุณผู้ชมครับดูหน้าตา
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเลย
ครูทอมใบ้ถูกครับแต่คำตอบคือมสวครับ คณะมนุษยศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะครับก็มีความเชี่ยวชาญมากนะครับในการที่จะสอนภาษาไทยให้กับชาวต่างชาติมาเป็นเวลานานแล้วนะเป็นทศวรรษแล้วนะครับอาจารย์ของผมเองซึ่ง เรียกว่าปลูกฝังนะฟูมฟักสอนวิชาวาทการนะครับหรือการพูดมาโดยตลอดเนี่ยก็คืออาจารย์พัทยาจิตเมตตานะครับแล้วก็อาจารย์บรรพตเนี่ยนะครับก็ได้ทำงานแลกเปลี่ยนแบบนี้กับประเทศเกาหลีด้วยนะครับก็นี่แหละเดินทางไปแล้วก็สอนหลายๆประเทศเวียดนามเกาหลีไปหลายที่เลย
ครับ ครับผม ครับ
มาลดีฟส่งเจ้าหน้าที่มาทำไมเหตุผลเพราะว่ามีคนไทยที่ไปเที่ยวทำผิดกฎหมายเขาบ่อยครับเขาก็เลยต้องเรียนภาษาไทยเพื่อที่จะสื่อสารกัน
ครับ ใช่
เขาลงทุนมากนะครับในการที่จะจับเราไปปรับนี่นะครับสุดยอดมากๆเลยทีเดียวฉะนั้นนี่ไปเรียนที่มสวนะครับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับประเทศอินเดียนะเขาก็มานะครับเราจัดอบรมให้มสวเนี่ยจัดอบรมให้เยอะนะฮะนักการทูตอินเดียศรีลังกามองโกเลียภูฏานสอนมาหมดแล้วนะครับนี่นะก็ชื่นชมอาจารย์ทุกท่านเลยนะครับที่มสวด้วยครับศิษย์ไม่เคยลืมเลยนะครับชอบมากโรงเรียนนี้นะครับมหาวิทยาลัยนี้ครับอ้าวไปดูข้อต่อไปเลยนี่ในข้อที่6นะครับสีชมพูของทะเลสาบแห่งนี้นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าเกิดจากอะไรนะเคยเห็นภาพกันนะ
ครับผม
National Geographic เคยลง
ครับผม
สารคดีต่างๆเคยถ่ายรู้ไหมฮะทำไมทะเลสาบนี้เนี่ยเป็นสีชมพูทะเลสาบนี้ชื่อ Lake Hillier Lake Hillier ทำไมเป็นสีแบบนี้เราถามเกริกชิลเลอร์รู้ไหมฮะ คำตอบหนึ่งครับ
แร่ธาตุค่ะ
คำตอบสองครับ
แบคทีเรียครับ
จะเพราะอะไรเป็นสีชมพูกดเลย
สีชมพูแบบนี้นะคะมาจากแร่ธาตุควอตซ์ผสมกับแคลเซียมผสมกันไปพอไปทำปฏิกิริยาทางเคมีกับน้ำเนี่ยชมพูเลย
ครับ เฮ้ยไม่เห็นเหมือนที่รู้มาเลยครับที่ผมรู้มาเนี่ยนะครับเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งครับที่มันจะดูดแสงจากดวงอาทิตย์มา something นี่แหละฮะแล้วมันจะ
ชมพูเลยนะคะเนี่ยตรงนี้
ในเดี๋ยวนี่ไม่ใช่แบคทีเรียดูสิครับพี่หนุ่ยครับน้องเฟื่องระดาร้ายกับผมเหลือเกินครับ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
พูดเล
พูดเลย
ย
น้องเฟื่องอาจจะไลฟ์แต่ครูทอมนี่ลิเกมากๆเลยทีเดียว แบคทีเรีย ทะเลสาบสีชมพูนี้เป็นน้ำเค็มนะครับอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งในประเทศออสเตรเลียทะเลสาบแห่งนี้กลายเป็นสีชมพูเพราะอะไรทะเลมีความเค็มจัดมากก็เลยมีแบคทีเรียนะฮะที่ตั้งชื่อว่าอะไรนะ แบคทีเรียอะไรสักอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะผมดูโพยนิดนึงฮะ
แบคทีเรียนี้ชื่อดูนาเลียล่า
ดูนาเลียล่า
จูนาเลียเหรอ
นี่นะต้อง
ดูนาเลียล่า
ฝึกคิดอยู่ตลอดนะ
ครับผม
แข่งเกมโชว์นี่สมองต้องคิดตลอดนะ
ใช่ฮะใช่ฮะใช่คิดตลอด
จะมาเป็นปรัชนีนี่ต้องรู้ตลอด
ใช่ครับดูนาเลียล่ะดูนาเลียล่ะดูนาเลียล่ะ
ทีนี้ ผลิตสารสีแดงออกมาจากการดูดซับแสงอาทิตย์นะครับทะเลสาบแห่งนี้ก็เลยกลายเป็นสีแดงอ่อนๆนะทีนี้เมื่อไปกระทบกับแสงแดดก็เลยดูเป็นสีชมพู
ครับ
อืม
แบบนี้เลยทีเดียว เอาละนะโอ้โหนอนได้สบายเลย
ใช
ใช่ฮะ
ยิ่งเค็ม่จัดเมื่อเท่าไหร่คนเนี่ยลงไปลอยได้เลยนะฮะ
อ๋อครับเหมือนเดซี
เหมือนเดดซีในอิสราเอลนะครับต่างๆนานาเอาละไปดูข้อ7เลยวันนี้น่าจะถามได้หลายข้อนะครับสวนงูอยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานใดครับสวนงูนี่ก็หมายถึงสถานสาวภานั่นเองที่หน้าถนนอังรีดูนังตัดกับถนนพระราม
ใช่ครับ
4คำตอบหนึ่งครับ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ
คำตอบ2ครับ
สภากาชาดไทยครับ
ที่ไหนดีใครดูแลกดเลย
งูค่ะคุณทอมงูจะไปสภากาชาดไทยได้อย่างไรตอบ ของเครื่องแน่นอน
แต่เนี้ยพี่หื่นเพิ่งบอกเองว่าอยู่ตรงอังรีดูนังสวนงูนี่อยู่ติดกับสภากาชาดไทยเลยครับผม
เหรอคะ
ใช่คือเนี่ยงูมันมีพิษไงแล้วเราก็รีดพิษงูมา
เหรอไม่รู้ แล้วให้คุณทอมกิน
แล้วก็ บริจาคเลือดต่อ
ว้ายน่ากลัวมาก
ครูทอมครับ
ครับผม
ถ้าเกิดอาคารไปอยู่ติดกับที่ไหนต้องอยู่ในการดูแลของที่นั่นแหละครับ อย่างนี้ค่าย GMM Grammy ไม่อยู่ในการดูแลของมสวประสานมิตรเหรอครับ
โอ้
เออเฮ้ย
เพราะอยู่ติดกันนะฮะ
แต่นิสิตมสวก็มาอยู่แกรมมี่เยอะนะครับผม
นี
ก็นี่ไง่โรงบ่มเพาะนิสิตเพื่อจะไปทำงานแกรมมี่เลยทีเดียว
ใช่ครับ
นี่คณะศิลปกรรมศาสตร์นะส่วนใหญ่เขาไปทำงานที่นั่นกันเอาล่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ
ครับผม
พูดเล
พูดเลย
ย
สวนงูเป็นการดูแลของ สภากาชาดไทยครับนี่ อยากให้คนที่เพิ่งไปเที่ยวมาบอกหน่อยว่ามีการแสดงมีอะไรบ้างที่นั่นครับสวนงู
สวนงูเนี่ยนะครับคือก็มีการจัดแสดงงูครับผมมีทั้งงูเป็นๆเลยนะครับเยอะมากนะครับแล้วก็วิวัฒนาการของงูนะครับเอ๊ะเวลาถูกงูกัดเนี่ยเราต้องรักษาตัวยังไงความเชื่อเกี่ยวกับงูก็มีครับมีตู้แสดงอวัยวะเพศงูด้วยครับพี่ครับ
ฮะ ฮะ เดี๋ยวนะมีวิวัฒนาการงูด้วยแปลว่าเขาจะไล่แบบดาวินชีเหรอที่แบบว่าจากงูจะกลายเป็นคนในที่สุดเงี้ยนะ
ใช่หมายถึงว่า ใช่ครับใช่ เดี๋ยวงูไม่ได้กลายเป็นคนครับผมหมายถึงว่า
แม่
คนละสปีชีส์กัน
เอ๊ะงูแต่ละชนิดต่างๆแล้วก็มีการแสดงครับเวลา
อ่า
11 โมงเนี่ยนะครับจะมีโชว์รีดพิษงูแบบถูกต้องตามหลักวิชาการแล้วก็บ่าย 2 โมงครึ่งนะครับจะเอางูออกมาแสดงเราสามารถไปถ่ายรูปกับงูได้
อืม อ่า อ่า อ่า
ค่าเข้า40 บาทเองครับพี่
ละโอ้โหเมื่อกี้นี้
40 บาท
ผมพูดผิดไปนิดนึงวิวัฒนาการไม่ใช่ทฤษฎีของดาวินชีทฤษฎีของนี่
ครับ ครับผม
ชาลส์ดาร์
ชาวดาวิน
ชาวดาสวิน
วิน
นะเพิ่งครบ100
ใช่
ปีชาตการไปแต่ว่าส่วนตัวผมไม่เชื่อนะเรื่องนี้
ครับ ครับผม
มนุษย์จะมาจากลิงได้ยังไง
อ่า
ถ้ามนุษย์มาจากลิงลิงทุกวันนี้ในสวนสัตว์ไม่กลายเป็นคนบ้างล่ะ ใช่ไหมเอาล่ะ ไปดูข้อต่อไปเลยอ้าวหมดเวลาเท่านั้นเฉยเลยเอ้านึกว่าวันนี้จะถามได้เยอะ
นั่นสิฮะ
ขนาดไม่มีระเบิดหน้าปุ้งปังปุ้งปัง
ครับผม
คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูครับยายเป็ดขี้เหร่ Ugly Betty Thailand ต่อจากรายการ game show social แล้วมีแบบนี้ทุกคืนวันจันทร์นะครับ เราขอบคุณ CS Info สำหรับการควบคุมระบบการยิงคำถามนะครับ ไปสู่มือคุณผู้ชมด้วย อย่าลืมประเมินคุณภาพแอปนะครับ เราจะได้แชร์ต่อและบอกคนทั้งโลกว่า game show social คุณเล่นอยู่และสนุกอย่างไร คุณได้คะแนนเท่าไหร่ บอกเราได้เลย เจอกันใหม่นะครับ จันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ 21:30 น.สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ผมมองคุณผู้ชมไม่เห็น อาจจะไม่ได้ขานชื่อนะครับ แต่เราสนุกได้เหมือนเดิม เก็บแต้มได้เหมือนเดิมเผลอๆมากขึ้นด้วย เพราะว่าจะเปิดวงล้อเพิ่มแต้มกันลืมร่ำเลยทีเดียว เดี๋ยวกลับมานะครับ วันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ ผมหนุ่ยพงศ์สุขและทีมงานโชว์โนลิมิตลาไปก่อน สวัสดีครับ ผลิตรายการโดยโชว์โนลิมิต